ดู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 เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
<laughs>
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยหลุดมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
มึงจับยังไง
หลุดมือ
เฮ้ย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 
หลุดมือ
มึงจับดีๆดิจับแล้วยัดยัดยัดอกมันดิ
แต่ว่าเดี๋ยวกัดมือ
มันจะกัดเฮียหรือเปล่า
ไม่กัดอะไม่กัดเขาหรอก
เนี่ยจับอย่างนี้แล้วอัดอัดเข้าอกดี
นี่อ่ะ
อย่าเลย
เฮียใหญ่เลยเออ
เออไม่กัดหรอก
ให้มันจ้องหน้ากันก็พอ
เออ
ให้มันจ้องหน้าพออย่าไปเข้าใกล้
ดูน้ำตาไหลเลย
ให้มันจ้องพอแต่ว่าไม่ต้องเข้าใกล้
<laughs> กลัว
ให้มันจ้องก็พออย่าสอนให้มันกัดกัน
เออใช่ใช่
เอาตามคนตามจ้องอ่ะ
ให้ขู่กันก็พออย่าให้กัดกัน
ดูเดี๋ยวน้ำตาไหลเลย <laughs> บ้าเออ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 
รู้จักกันไว้สิ
เออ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 ดูดู เออ
ฟ้องพ่อฟ้องพ่อ
เออ เออดูดู
โอ้โห
ดูมันกลัว
ไม่เอา
เออ อยู่เฉยๆดูดูดู
หลบหลบดมขี้เต่า
หลบขี้เต่า
อีหยังวะ
ไม่เอาแล้วไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อีกี้อีกี้ตู้
ไม่เอากลัวหนูกลัว
เออพอแล้วพอแล้วพอพอพอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาหนูไม่เอา เฮ้ยมันจะกัดเฮียนะ
กัดนม มันกัดนมมึงอ่ะ
อีกี้